ทำไมนายทำแบบนี้
ไม่เป็นปัญหาเลยเหรอ
ติดข้าวหงหมดแล้ว
ครูคะเพื่อนทะเลาะกันค่ะ
พวกเธอทำอะไรกันน่ะ
เขาเดินชนกระติกข้าวผมตกครับ
เขายืนขวางทางผมผมก็เลยเดินชนครับ
นักเรียนที่เหลือออกไปรอรับประทานอาหารได้ เธอสองคนเดินตามครูมาทางนี้ กสิกรหนูรู้ไหมว่าหนูทำแบบนี้แล้วผิด
ผมไม่ผิดครับเขายืนขวางทางผมก่อน
นายเลยเดินชนเราก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่ขนาดอยู่ต่อหน้าครูนะเนี่ย งั้นคุณครูให้กสิกรทานข้าวหลังเพื่อนหนึ่งชั่วโมง พงศิริไปได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
กสิกร ครูลงโทษหนูให้หนูคัดบทเป็นมนุษย์หรือเป็นคนหนึ่งจบ ไปคัดได้แล้วค่ะ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี
ครับ ขออนุญาตครับ
มีอะไรหรือจ๊ะ
ผมสงสารเพื่อนครับ
แล้วหนูจะช่วยเพื่อนยังไงล่ะคะ
ผมจะเอาข้าวไปให้เพื่อนทานนะครับ เราขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้นายไม่ได้ทานข้าวกับเพื่อน
เราก็ขอโทษนายเหมือนกันที่เราเดินชนนาย
ทานข้าวด้วยกันนะ
ว่าเพื่อน นั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจ ให้เธอ เก็บรักษาเอาไว้ให้นาน เพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ย